เอาเลย เอาเลย
ยอดแสนชัยสโสภิต เวลานี้ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายอคำอิน จังหวัด สิงห์บุรีครับ
เอามา เฮ้ย เฮ้ย
ซึ่งมี แฟนสาวครับ สาวสิงห์สโสภิต มากำกับ ดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
โอ้ยโอ้ย เอามา
ยอดแสนชัย ได้รับแรงใจดีครับ จากแฟนสาว แสนสวยครับสาวสิงห์สโสภิตครับมาให้กำลังใจ ทุกวันครับ
โอ้ยตั้งไว้ดิ ตั้งไว้ดิ
อ้าวครับอะไรครับน้องยอดแสนชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไงซ้อมร่างกายเป็นไงของเราตอนนี้
โอ้ร่างกายตอนนี้ ดีมากครับเปี้ยเลย
มีแรงใจมาทุกวันด้วย
ใช่ครับ
แฟนสาว
มาคุมซ้อมครับ
สิงห์มาคุมซ้อม ครับมีรายการต่อยวันไหนครับ
มีรายการวันที่ 13 นี้ครับอาทิตย์นี้ ที่ช่อง 8 ครับ ต่อยกับฟิลิเป้ ภูเก็ตไฟท์คลับครับ 60 กิโล ร่างกายผมพร้อมแล้วครับ
ต่อย3 ยกใช่ไหมครับ
3 ยกครับ
อ๋อไม่มีปัญหาเต็มที่ไฟนี้
ใช่ครับ
คิดว่าสู้ได้ครับ
สู้ได้ครับ
ร่างกายเต็มที่
ใช่ครับ
ร่างกายฟิตเปรี๊ยะขนาดนี้มีโอกาสอยากจะกลับมาต่อย5 ยกไหมครับ
ถ้ามีโอกาสก็ไปครับ อยากไปครับ
เด้งไว้ในใจว่าจะต่อยที่ไหนครับ
ถ้าเป็นผมในใจก็ อยากช่องเจ็ดสีครับราง
เอาช่องเจ็ดสีเลยครับ
วัลเยอะ
อ๋อรางวัลเยอะครับ
<laughs> ครับผม
ครับความฝันใครก็อยากต่อยครับ
ครับผม
ครับขอให้โชคดีครับขอให้โชคดีครับน้องครับครับ
ครับขอบคุณครับ